สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับกับสวัสดีวันนี้นะครับที่ประชาชนหลายคนทั่วประเทศนะครับได้เมื่อวานนี้ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับได้เลือกคนที่คุณรักเลือกพรรคที่คุณชอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ครับผมเพิ่งตื่นจากเมื่อคืนเดินทางเมื่อวานผมไปคุมหน่วยเลือกตั้ง ที่อำเภอเขื่องในห่างจากบ้านผมเกือบร้อยกิโลนะครับ กลับมาถึง เมื่อคืนเป็นไข้เพราะว่าพายุฝนตกนะครับฝนตกและถือไอฝนไอฝนละไข่ขึ้นเจ็บข้อกินยานอนผึ่งตื่นนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปถามข่าวบักสาธิตตายต่ำ <laughs> ว่าว่านไม่ได้ไปเลือกตั้งบ่ นะครับแล้วก็สีมือนีสีรับเขา กับตำแหน่งใหม่ของสาธิตนะครับจะรับเขาไปไว้ที่ร้านจอนนี่แซบไปกินนอนอยู่ที่นั่นนะครับ ว่าสาธิตนะครับ เอ่อเอาสิเอาสาธิตตายต่ำไปเป็นผู้จัดการร้านจอนนี่แซบครับร้านจอนนี่แซบตั้งอยู่สะพานมูลวารินนะครับ อยู่ตรงทางไปเส้นตลาดวารินขามแม่น้ำมูลไปทางโรงพยาบาลอุบลรักษ์ครับมีโอกาสก็ไปทานข้าวนะครับลาบขมต้มแซ่บอาหารไทยจีนซีฟู้ดนะครับราคาถูกนะครับอาหารอร่อยนะครับตอนนี้จากการสำรวจรีวิวลูกค้าที่เช็คอินในเพจนะครับลูกค้าชมว่าอร่อยและราคาถูกบรรยากาศดีนะครับเป็นร้านที่เปิดจากตั้งแต่เช้าเขากินข้าวเที่ยงนะครับนี่มันก็ถือคลิปดีๆที่มันจะให้มันสั้นเนี่ยแหละเออกินข้าวเที่ยงนะครับ เอ่อหรือจนเปิดฮอดจนเที่ยงคืนนะครับเป็นเป็นร้านอาหารของพี่น้องชาวอุบลและแขกบ้านแขกเมืองนะครับเนาะร้านจอนนี่แซบแล้วผมจะเอาสาธิตตายต่ำไปเป็นผู้จัดการร้านอืมมันสิเป็นจังไดบ่นี่มีเวลาแล้วเพิ่งว่างวันนี้จะถือโอกาสมารับสาธิตและจะสอบถามสาธิตว่ามันได้ไปเลือกตั้งบ่ นะครับว่ามันไปเลือกตั้งแบบใดบ่ได้ไปกาเบอร์ใดจังใดนะครับมาสัมภาษณ์สาธิตด้วยกันทราบข่าวว่าอยู่ที่สตูที่ค่ายอ่ะหันกล้องไปทางนู้นเลย เออ นะครับ นะครับบรรยากาศทุ่งนาหลังเมื่อคืนฝนตกขับเปียกเบิด นะครับแปลงหญ้าผมเขียวงาม นะครับภารกิจแต่ละวันมีโอกาสผ่านมาอุบลแวะไป นอนพักที่รีสอร์ทผมนะครับรีสอร์ทผมตั้งอยู่ที่ อำเภอสิรินธรนะครับมีล่องแพมีร้านอาหารมีคาเฟ่มาอุบลอย่าลืมนะครับ ไปพักที่ กล้องไม้ใกล้ อำเภอสิรินธรครับบรรยากาศรีสอร์ทจอนนี่คาเฟ่ริเวอร์วิวมีแพล่องปาร์ตี้บนแพนะครับมีที่พักมีร้านอาหารมีคาเฟ่นะครับโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้า โทรจองกับพนักงานของผมได้เลยนะครับนะครับหรือท่านจะมาทานกาแฟที่ทุ่งนาผมยังเปิดนะครับ ยังมีลูกค้าเข้ามาทานกาแฟแต่ที่ที่นี่ร้านอาหารผมย้ายไปอยู่ที่จอนนี่แซบนะครับจอนนี่แซบอุบลราชธานีวารินชำราบนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องเมกอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับเด้อ เพลงคนพอเทิร์นตอนนี้ทะยานสู่เก้าสิบล้านวิวนะครับเร็วๆนี้จะได้ฟังผลงานเพลงใหม่ของน้องเมกในนามค่ายจอนนี่มิวสิกครับมวลแห้งครับเพลงใหม่นี่นะครับอีกหนึ่งคุณภาพจากทางค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับวันนี้นะครับ สาธิตตายต่ำกับผมไม่ได้เจอกันเป็นเดือน จากที่ผมติดงานยุ่งทำร้านใหม่ ทำภารกิจต่างๆนะครับก็ให้พี่ปุ๊เสียปุ๊นะครับดูแล พาไปเที่ยวพาไปทำงานพาไปท่องไป collab กับทางค่ายนั้นค่ายนี้วันนี้สาธิตถึงเวลาแล้วที่จะเดินทางไปที่ จอนนี่แซบไปกินนอนอยู่ที่อุบลไปเป็นผู้จัดการร้านจอนนี่แซบนะครับมันอยู่ใส่หลับที่นี่ โอ้ พระเอกไงพระเอกไงอ่ากล้องมาใกล้ชัดๆเอา
แบบแบบนี้
กูเห็นหนามึงกู ไม่ได้เจอกันหลายมือน้องละให้ไอ้ก่อนนะลูกให้ไอ้ก่อนนะเว้ย ลูกให้ก่อนนะลูกให้ไอ้ก่อนนะอืมอ่าก็ได้ อ่า บงไส้ไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยครับผมไปสร้างร้านจอห์นนี่แซบแล้วก็ติดภารกิจงานในหน้าที่ม ห้า ก็ปล่อยเขาไปตามสไตล์สาย <laughs> นั่งมึงโอ้มันนี่มึงใส่เสื้อมีใส่เสื้อ สุดยอดเลย เสื้อยังนี่อย่าตามกระแสบ่ กล้องย้อนแสงไหมครับไม่ย้อนนะครับอ่าไม่ย้อนกล้องนะนั่งสัมภาษณ์เนี่ยเป็นในรอบเดือน ที่ผ่านมานี่ไปอยู่ใส่หนอกเด็กมาเขามาค่ายเนี่ยบ่ สัมภาษณ์เนี่ยได้เข้ามาค่ายไหม
หมดเลยเขามา
บ่ได้เข้ามา
มี
กล้องเข้ามาใกล้มาอยู่มุมนี้มาอยู่มุมนี้เออ
ผม ไป งานบุญของไฟ
อู้ไปบุญบั้งไฟ
มันในเชียงเพล
บ้านเที่ยงเพียว
ครับ
คนหลายบ่
คนหลายอยู่
คนหลายบ่ หลายอยู่เป็นบ่
หลายอยู่ครับ
ผู้สาวหลายบ่
มีรามา
ถามหาอยู่บ่
อายุไป
อายุ บอกเขาบ้างเลย
บอกว่าอาจจะเนี่ยนาน
หลานไหม
นาน จะนี่เสีย
เออหลานจอนนี่แซ่บนะผู้สาวอะไรบ่อยู่หัน
หลาย
นี่ไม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 ่
หลายอยู่ครับ
ไม่นี่ไม่หลายบ่ผู้สาว
หลาย
<laughs> มึงใหญ่แอนไม่กูที่ละ มึงได้ใส่เสื้อโก้เนี่ยดิโอ้ มันธรรมดาเลยดิเออ ตามกระแสเลยบ่ โอ้สาธิตมันธรรมดาเด้ดิโอ้ว่าถามเอาให้ถามแน่ว่าที่นี่
ครับ
เดี๋ยวอันเรื่องแรกก่อนหลังจากถ่ายคลิปแล้วนี่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวเก็บกระเป๋าที่นอน ขึ้นอุบล
ครับ
ไปเป็นผู้จัดการร้านจอนนี่แซบเลย
บุญเราอะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
หลาย ผู้สาวลายไหว เออผู้ผู้สาวหญิงเยอะไหมครับดูเขาถามนะฮะ ถึงใจกล้องมาใกล้เดี๋ยวเขาถึงใจอ่ะเขาถึงใจอ่ะ ถึงใจร้ายวะ
ใจบักเพิ่งน้อย
ถึงใจมาเมืองร้ายเอออ่าเดี๋ยวคำถามต่อไปเดี๋ยว ไม่ ไม่กู ไม่กูมันจะได้จิเบิร์ดหรือไม่กู หมู่บ้านให้อ้ายถามเนี่ยหมู่บ้านเป็นวันสำคัญของประเทศในสาธิตมึงหูเรื่องหูเล่าวะนี่เมื่อวานเป็นวันสำคัญของประเทศผมก็ยุ่งนะครับติดภารกิจเพราะผมต้องมีชื่อไปคุมรักษาความสงบความปลอดภัยของหน่วยเลือกตั้งที่บ้านนาคำใจเขื่องในเลยลืมที่จะโทรหาน้องชายเลยว่าเขาได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมเมื่อวานคือวันสำคัญของประเทศ
โอ้ย
เออ คือวันเลือกตั้งมึงได้ไปเลือกตั้งว่าเมื่อวานเนี่ย
โอ้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยพระดิปไตยลงมาก่อนนะอ่ะ
โอ้ยประชาธิปไตยต้องมาก่อน
ครับ
เมาอยู่บ่ละเมื่อวาน
หมดแล้ว
เมาของผู้หาอยู่บ่
ครับ
เออเขาอยู่บ่
มาหัว
เมาของผู้หาพร้อมเรารู้ไหมว่าในคูหาเนี่ยมันมีบัตรอยู่สองใบแม่นบ่
ครับ
บัตรสองใบได้คูหา ใบแรกนี่เขาให้เลือกนายกเลือกพรรคปาร์ตี้ลิสต์ มึงกาเบอร์ไหนเอามึงตอบดังๆนี่เอาเอาตอบเลยบ่ต้องมีความลับเลยมึงสามารถบอกได้กล้องมันดูใกล้เบิ่งมาเบิ่งปากมันมึงกาเบอร์ไหนบ่
กากาเบอร์สามที่เป็นครับ
<laughs> ปักเลย
บักก้าวไก่ครับ
โอ้ โอ้มึงแน่นอนเนาะแน่นอนโอ้ อะไรอีกใบมาดิ อีกใบนี่คือเป็นใบผู้สมัครเขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่มาเป็นสสตัวแทนบ้านเฮา มึงกาผู้ใดกาเบอร์ไหนมึงตอบได้เลยเออ คนมานอนให้เอาไปเลยบอกยังถึงนักการเมืองบอกยังถึงว่าที่นายก แล้วเป็นยังไงไอ้ไอ้เห็นด้วยครับนโยบายกัญชาเสรีมึงอยู่อ่ะ เออ นโยบายกัญชาเสรีอยู่บ่ เออ ปล่อยไปก่อน เออได้ดูกระเป๋ามาเลยกล้องเข้ามา เฮ้ยกล้าแม่ดูก่อนแม่กระเป๋า แย่ เสื้อบางเพื่อนก่อน ใครอยากเจอสาธิตตายต่ำนะครับอยากไปให้กำลังใจสาธิตตายต่ำนะครับไปเจอได้ที่ร้านจอนนี่แซ่บนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะมอบหมายให้เขาเป็นแผนกลูกค้า อีลีโอยบอกเลยครับ มอบหมายให้แผนกนั่งกินเหล้าลูกค้าสาธิตไหวอยู่เนาะตำแหน่งนี่ ไหวอยู่บ่ ฮะ ตอนตอนลูกค้าเขาจะกินพวกเราล่ะ นะครับ ต่อจากนี้นะครับไปเจอสาธิตใต้ตำได้ที่ร้านจอนนี่แซ่บ ครับ ผมจะมอบหมายให้เขาครับ เป็นแผนก ค้า สำหรับที่สาธิต แซ่บครับสาธิตยากมาก เออ เออ โอ้ แดงนั่นเราเป็นลูกค้าเด้อไม่นอกเด้อ ลูกค้าผมตอนเช้า เรา ค้าเอามา ไปนอนกิน สาวหลายเลย สาวหลาย แล้วครับพี่น้องครับ ตามไป ไป เกิดแน่นอน เกิดแน่นอนโอ้ยเกิดแน่นอน พี่น้องครับเจอกันสาธิตตายตามแล้วจอนนี่ได้ร้านจอนนี่แซ่บครับมีโอกาสมาอุบลมาทานกาแฟที่ร้านจอนนี่มือปราบจะเป็นทานข้าวทานกาแฟที่รีสอร์ทล่องแพคาเฟ่ที่อยู่ ที่ห่างจากลาดพร้าวสิบกิโลเมตรใกล้กับ นครห้ากิโลเมตร รีสอร์ท เรียก หรือจะ ข้าวที่ ได้เจอกันการร้านคนใหม่ มาได้เลยครับ สาธิตใต้ต่ำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ